สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะพาไป เที่ยวนะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับว่าไปที่ไหน ก็ทุกคนดูจากชุดแล้วคิดว่าผมจะไปที่ไหนกันครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะครับ ผมเองก็ save ตัวเต็มที่เลยครับ ทุกท่านพร้อมมีเวลาก็ หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ ตั้งแต่งานมาทั้งปีก็ขอเวลาพักผ่อนนิดนึงนะครับ เวลาไม่ค่อยตรงกับใครเลยนะครับ ในเมื่อวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ไปแล้วก็ขอ พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันเลยนะครับ ก็เป็นทริปครั้งแรกนะครับของผมครับ
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ฮะเราก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะฮะ ซึ่งเราก็มาแถวละแวกนิมมานนะฮะซึ่งร้านอาหารเยอะมาก แต่ถ้าเราอยากได้ feel บรรยากาศแบบบ้านพักรีสอร์ทเรือนไม้นะฮะผมขอแนะนำที่นี่เลยฮะยันตรศรีรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ ตามมาครับ โอเคครับเราเข้ามาด้านในนะฮะเดี๋ยวเราก็มาถาม พี่ที่เคาน์เตอร์นะครับว่าที่พักมีราคาอะไรกันบ้างนะห้องพักเป็นไง เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชินค่ะ
ชื่อชินนะครับ รบกวนพี่ชินนะครับแนะนำสถานที่พักที่นี่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดี
โอเคครับเดี๋ยวตามพี่ชินไปดูเลยครับว่ามีห้องที่ไหนกันบ้างครับ ครับผม
ค่ะ ก็โรงแรมนี้นะคะมีห้องทั้งหมด38ห้องค่ะจะมี2ห้องที่เป็นห้องสปาค่ะแล้วก็จะมีทั้งหมด3ตึกก็คือตึกนี้นะคะแล้วก็ตึกนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับ
ตึกนี้จะมีทั้งหมด3ชั้น
สามชั้น
ค่ะราคาด้านล่างคือราคาห้องดีลักซ์ ชั้นหนึ่งราคาตอนช่วงนี้จะอยู่ที่1,200 บาทค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ส่วนห้องชั้นสองนะคะจะอยู่ที่1,000ถ้วนค่ะเป็นห้อง superior ค่ะ
อ๋อต่างกันไหมครับ1,100กับ1,200
ห้องชั้นบนจะไม่มีอ่างอาบน้ำค่ะส่วนห้องชั้นล่างจะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็บริเวณภายในห้องจะกว้างกว่า
อ๋อ อ๋อ
ห้องชั้นสองค่ะ
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ โอเค
ค่ะเดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูห้องราคา1,000 บาทนะคะจะอยู่ชั้นสอง
อ๋อห้องก็จะเล็กกว่านิดนึง
ห้องนี้จะเล็กกว่าห้องด้านล่าง แต่ว่าก็จะมีระเบียง ตรงนี้ค่ะใช่แล้วก็ห้องนี้อีกสิ่งหนึ่งที่จะต่างกันก็คือห้องนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็จะมองเห็นวิวสระน้ำแล้วก็วิวสวน
อืม อันนี้ก็ได้อีกฟิลนึง
ค่ะ
ถ้าเราสามคืนสามห้องเหมือนกัน
อ๋ออยากอะไรนะคะ
อืม
ได้ได้นะ ถ้าสวรรค์ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ
ดูห้อง 1,500 กันนะครับว่าห้องนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะห้องนี้ก็คือห้อง Executive Full Size นะคะ ห้องนี้จะกว้างค่ะ แล้วก็เห็นวิวสระน้ำด้านนอก ค่ะ สามารถเปิดประตูระเบียงแล้วก็ออกมานั่งชิลที่ริมสระน้ำได้เลย
ห้องสระน้ำนี่มีกี่ห้องครับ
ห้องสระน้ำมีทั้งหมด 5 ห้องค่ะ โดยจะมีห้องที่เป็นเตียงใหญ่
ห้าห้อง
3 ห้อง แล้วก็อีก 2 ห้องเป็นห้องเตียงทวินค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ราคาจะเท่ากันค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
เราก็มาวอร์มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับ ออกกำลังกายริมสระน้ำ อากาศเย็นสบายดีมากเลยครับ ถ้าใครได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ สามารถมาพักที่นี่ได้นะครับ ยันตรศรีรีสอร์ทนะครับ เราก็มาวอร์มหน้าท้องกันก่อนเลยนะครับ โดยการเล่น หน้าท้องแกนกลางนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยหน้าท้องข้างนะครับ วอร์มแค่เซตเดียวก็พอนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราวันนี้เล่นอกนะฮะ เรามาเริ่มต้นด้วยท่าอกล่างกันก่อนเลยนะครับ เล่นทั้งหมด 3 เซตนะฮะ เซตละ 10 ครั้งนะครับ โดยท่าที่เล่นอกล่างนี้ เราจะเก่งที่หน้าอกนะฮะ แล้วก็ต่อด้วย ท่ามือจับแบบไบโพนะฮะ จับแคบจะได้หลังแขนด้วยนะฮะ จะได้บีบอกกลางด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ เล่นทั้งหมด 3 เซตนะฮะ เซตละ 10 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ต่อด้วยอกบนนะครับ อกบนก็เหมือนเดิมนะฮะ เล่นทั้งหมด 3 เซตนะฮะ เซตละ 10 ครั้งนะครับ พักระหว่างเซตก็ 30-60 วินาทีนะครับ แล้วก็ต่อด้วยท่าสุดท้ายนะฮะ อกกลางนะครับ เล่นทั้งหมด 3 เซตนะฮะ เซตละ 10 ครั้งเหมือนกันครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ เราไม่เล่นหนักนะ ออกทริป